สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องนาง
สบายดี
Channel
เรียกว่าโซไอ้น้องสาวลาวคำม่วน
บอแมนส่องเขาเนาะวันนี้ก็มาพบกับสองไอ้น้องสองนะ
ส่งไอ้น้องสาวลาวคำม่วนทุกคน
อ่ามื้อนี้พาทุกคนมาเฮ็ด
ไม่แล้ว
ใกล้จะไม่ไหม้แล้ว
มาเฮ็ดแจ่วกะปิ หรือว่าน้ำพริก
กะปิ
น้ำพริก น้ำพริกอ่อง มันบ่แม่นแล้วบ่แม่นแล้ว
เอ้ย น้ำ
เออแจ่วกะปิเนาะส่วนกะปินี่กะมี
น้ำพริกกะปิ
FC ใจดีเพิ่นฝากมาตัวที่นางแกะกล่องไปเนาะทุกคนเนาะกล่อง unbox ที่นางได้แกะไปที่ FC ฝากมาเพิ่นว่า ให้เฮ็ดแจ่วกะปิเนาะทางบ้านเฮาเอิ้นแจ่วกะปิเนาะแล้วเพิ่นก็ได้สนับสนุนเฮาได้ฝากเงินมาเฮ็ดเมนูนี้เนาะได้ซื้อป๋าแล้วก็
แม่น
โอ
เครื่องเคียงต่างๆนานาขอบใจเด้อขอบใจที่เอ็นดูเนาะ
้ น้องน่ะน้องนานี่คือมี
ได้
FC เยอะจัง
อ่า อันนี้ก็คั่วปลาจนไหม้แล้วกินคิ้วคิว
ไม่ ไม่แล้ว
น้องนาง FC เยอะนะทุกคน
เข้าใจ FC เนาะที่อ่าอืม ฝากเงินมาให้เฮ็ดเมนูแจ่วกะปิให้ส่งไอ้น้องได้กินแล้วก็พ่อแม่ครอบครัวได้กินเบิดทุกทุกคนเลยขอบใจหลายๆเนาะ
โดย อืมอ่ะขอบใจทุกคนขอบใจเด้อ
อืมมาวันนี้เรามาเข้าเมนูกันเลย
ขอบใจเด้อ
อืมกะปิมาวันนี้เราสิอันนั้นก่อน มีสามอย่างสองอย่างเนาะมีทอดไข่
เราจะแบ่งกัน
อืมเขาสิแบ่งกันเนาะเฮ็ด
อันให้ให้ตู้เห็นยังบอกฉันว่า
อ่า มีทอดไข่ใส่สะอม หรือว่าใส่ผักเน่าเนาะ
ปะคะ
อืมผักคะ มันก็บ่ได้เน่ามันมีกลิ่นเหม็นซื่อๆ
อันน้องนาง
เอา
หือ
สิแต่งให้ไผเฮ็ดหยังนี่ น้องนาง
นางสิตีไข่แล้วให้เอ้ยใต้ทอดเพราะว่าเอ้ยใต้ไกลไฟเด
อ๋อแม่นแม่นแม่นเพราะว่าช่วงนี้อากาศยังหนาวๆอยู่ผู้เดียว
้ อ่
เย็น
เด้ซะ
าทอดโอ้ยไผ่
ๆลมก็ห้อยๆเลย
ไผ่อยู่ไกลเตาไฟทำหมานหมานได้ปิ้งป่า
อ๋อ อ้าวแม่
ได้ทอดแล้วก็
อันนี้
โอ้ยขยับออกก่อนจ้ะ
ได้จี้อหย่าง
ปลาก็เป็นตาแซ่บเลย
ได้ปิ้งกะปิอีกได้คนว่าปิ้งกะปิฮะใส่ใบตองค่ะหอมหอมมาวันนี้เราลงมือเฮ็ดกันเลยเนาะ
อัพ
ให้เอื้อยตู้อัน
เฮากะปิกะปิก่อนอ่า
ตักกะปิใส่อันนี้เออตักกะปิใส่ใบตองปิ้ง
ได้
เพิ่นว่าปิ้งอันใส่ใบตองจะได้หอมๆมาหน้าสิตีไข่แล้วให้เอื้อยใต้
มา
อ่านี่น้ำอุ่นเนาะทุกคนเนาะเราเอาไว้มาใส่เนาะลงก่อน
อ่าเอาไว้ใส่ ใส่ใส่เจล
อันนี้เอามาเหี่ย
เอาไว้คีบเด้
ไว้คือปิ้งปลา
อ่าสิตีไก่ของไข่ก่อน
ทำเป็นมุงนี้บ่
เอาจักจักหน่วย
อ่านะทุกคนเนาะกะปินี่กับที่ตาตายัง
เจ๊แกละ
เจ๊แกะบอกทุกคน
มาเป็นสุดเลยได้เพิ่นฝากมาให้หั้นนะคอมใจดีหั้น้นะ
โอ
กะปิแบบไหนแบบแบบนี้
เอาบวงมากะปิกุ้งใหญ่เพิ่นว่าเขียนอยู่อันข้างหน้าหั้นนะ
อ๋อ หอมหอมนะทุกคนเนาะ
หอมคือกะปิ
พ่อบอน้องนาง
เอาอีก
เอาสิเอาสิอีก
ใส่เบอร์อันหนึ่ง
เอาสิตีไข่แล้วให้อะไร
เอาอีกเนาะใต้ใต
ตู้ ปิ้งกะปิ้ค่ะ เออ
อีกบวงหนึ่ง
อีกบ่หนึ่งเนาะ
ไปไข่
นี่คนสองบ่วงไปเลย
อันนี้จะเฮ็ดเป็นกลิ่นข้าวแรงเลยเนาะเฮ็ดกลิ่นข้าวแรงเลยทั้งสองครอบครัวสิแบ่งมาให้แม่ทางนี้นำแล้วก็ทางเฮือนนี้นำ
แม่น
อันนี้เฮ็ดหยังหมก
มกปิ้งเลย
ปิ้ง ปิ้งให้มันหอมเพิ่นว่า
อ่าครับ อ่ะ
ปิ้งขึ้นก่อนทุกคน
มอบหน้าที่ต่อแล้วทุกคนเนาะเพราะว่าหน้าที่ตู้หาคือสิเบิดแล้ว
สองสี่หกแปด
มา
ไข่ก็ได้ประมาณนี้
นี่เป็นคนเนี่ย
โอ้มันหลายนะเฮ็ดแห้งเนาะ
เขาจะ ไฟอ่อนๆเนาะ
อืมไข่กับสี่หกเจ็ดหน่วยนี่แหละบ่ได้นับ
ไฟอ่อน
เอาสะอมใส่เลย บอกว่าเออใส่เลยเนาะเพราะว่าก็ใส่แล้ว
น้องนางเป็นอย่างไรวะน้องนาง
ใส่แป้งนัวหน่อยหนึงเด้อใส่หลายมันว่าใส่หลายบ่ดี FC แนะนำมาว่ากินแป้งนัวหลายนะ มันบ่ดี มันมีสารนั่นนี่นั่นนั่นนั่นหลาย ๆ อย่างเลย
โอ
หลาย้สาร
ใส่อันนี้แล้ววะ
เพิ่นว่าจังซันเนาะน้องนางเข้ม
อ้ายยัง หามีเท่านี้บ่
ข้อที่บอก
เกลือหน่อยหนึงจ้ะอ่ายากจ้ะ
ตีเลยน้องนาง
ตีแบบนี้บ่บ่แม่น
เอาเลยได้
อ่าบ่วง
อ่านี่ค่ะ
อ่าวันนี้ก็ได้ปิ้งกะปิจนไผไหม้ไปแล้ว
มา
ไผไหม้ใบตองแล้วนางก็ได้อันจีไข่เนาะก็อึดอึดได้เอ่อตู้จี
คนโลก
แต่ไหม้ใบตองไหม้ใบตอง
ไข่ เออ แต่ว่ากินมันหอมเนาะ
อืม
หอมอืมเอาเอาลงเลยวันนี้ทอดไข่นี่ก็มีอันแจ่วน้ำเนาะใส่กับเออแจ่วอะมีกุ้งแห้งน้ำที่เพิ่นฝากมาแล้วเหลือสำนีทุกคน
หอมๆได้ อ่าลงได้
เอาไว้ใส่แจ่ว
อ่า
ว้าว
ว้าวหอมนะทุกคนกลิ่นเนาะ
อ้อม หอมแล้วก็บรรยากาศเป็นใจขนาดลมจ้อยๆ
ลม
อ๋ออันขอน้ำมันแน่
แข่งแตกขาลายเบิด ชื่อ อย่านั่นเด้ออย่าโฟกัสที่สิ้น
ขอน้ำมัน
อัน น้องนางแถวนี้มีจกมีเสียมบ่
ฮะ
ใส่หน่อยเดียวก็ได้หม้อมันบ่ติด
เอาเสียมมาขุด
เออมาคุดเนาะจงไม่เสีย
ยามีเครียดนะ
ไม่ได้นะมาคุด
อีกหน่อยหนึ่งซะ
น่าแต่กองบกจะใส่หลายเมื่อกี้ว่าใส่อีกนิดหนึ่งสบายจังได
แม่กันน้อยโพสเนาะอ่
อืม
อืม โอเค
า
กระเทอแล้วคือบ่ใส่มันเบิดเลยคนว่าน้ำมัน
เออหมดแล้วน้ำมันก็
เอาให้มันเบิดจะเป็นไดเอาให้มันเบิดสักกระเทินเบิดเลย
มาบัดนี้
เอ อ
อ่า
เฮาสิมาตำกะปิได้อเอ้ยตู้บัดนี้มาเอามาเฮ็ดนำกันสองคนเฮา
เทลง
มา
เบิ่งเฮา เห็นบ่อยู่บนนี้เห็นบ่
เห็นแล้วบ่เห็นก็เห็น
มักเผ็ดมักพริก แล้วก็
พริก
มีอันกระ
โคนใส่หมกพริกสดเลยทุกคน
กระเทียมได้จี้ไว้เนาะคันว่า
อันนี้พริกอะไร
นี่ให้มันหอม
จี้เพื่อมันหอมเนาะอันนี้กระเทียม
อันมะพริกเขา
เอาอันดำๆออก
ใส่หลาย ๆ เลย
เอาเพชรขี้หนูมีก็เลยเอามาเพชรง่ายๆแบบนี้
อันนี้น่าจะเป็น
พริกขี้หนูหายากเด้อ
เพชรขี้หนูหายาก
นี่มะเพชรอันค้างน้ำหมอกนี่กับเพชรคือกัน
ค้างน้ำหมอก
อุ้ยแม่น้ำหมอก
กลิ่น
ตกนะ
แบบ เออ ไม่ดำเลย กุ้งเอาไว้ใส่ตำหลังอืม
ไฟก็ร้อนแรงแล้วเนาะน้ำมัน
ทางนั้นก็ทอดไข่ไปนะจ๊ะ
แม่
ผู้ดี ทอดไข่แล้วก็ปิ้งปลา
ปิ้งปลา
เราจะตำบักเผ็ดก่อนแล้วเราจึงเอากะปิลง
แล้ว
โดยแม่นแล้ว
นี่สิไก่ให้เบิ่งซื่อๆนะมันว่าสิเอาปลาหอมแท้
หอม
มันคือหมกแบบอันนั้นเนาะลองจามมึงดู
เอามาน้องนาง
ไม่เอาดีกว่า
พ่อบอกมาเพชรนี่
อีกซะ ถ้ากินกับ
อ่าทอดไข่
เฝอหรือว่าอันนั้นก็น่าจะ
ไข่ใต้ปลาเซฟนั่นเลย
กับเนาะ
นะโอ้ขยองขยองเอาเอง
กับคือสิเสียแบบกะปิอันนี้นะ
อากาศมันดีเนาะมาเลย
กินจริงได้เนาะ
กินซีดาดบอกินกะปิก่อนนะมื้อในนั้นนี่มังเพชรก็สิได้ประมาณ
อืม
กินกะปิก่อนมาท่าน
นี้ จินดาดพักก่อนกินกะปิก่อน
นั่งกินนั่งกินนั่งกินจริงได้คือสิแท้
อืมมักเพชรแล้วก็เอาเอาของห่วง
เราไม่ต้องใส่แล้วเกลือนะ
เออเนาะอืมเบิ่งไหม
ก็ยังอยากว่าอยากถามอยู่ได้ว่าไข่เฮ็ดหยังวะ
เออ เอาไปไหมเออ หลงนะเอามาปะนี่เนาะ
เอาน้องนางเป็นงัวหน่อยแท้
โอ้โหได้ใส่เป็นนัวใส่น้ำตาลเพิ่นว่าสูตร สูตรเพิ่นเบิ่งแน่เบิ่งแน่บางทีเฮาเฮ็ดผิด
นี่ก็ทอดไข่ไก่อ่ะ
แต่แต่เพิ่นว่า
เป็นแผ่นใหญ่เลย
แซ่บ
น้ำตาลแต่เพิ่นว่าบ่จำเป็นต้องเอาตามสูตรหลายก็ได้ แล้วแต่ใจมากเลยแล้วว่าสิแต่ว่าเฮาอยากเฮ็ดนำสูตรนำหั้นนะ
อ๋อ งั้นเนาะมาเริ่มเลยสะ
อืม เนี่ยใส่แล้วมักเผ็ดนะตรำอ่ะให้ตุ๊ตา
ว้าวทุกคนไม่อยากสะเนือน
คันบุ่มลงนี่นี่แบบปลาใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว ว้าว มันคือเหลี่ยมดำๆเนาะ
อ้าวมีตาเสียขนาด
อ๋อพอดีเป็น
ได้ได้เอาแบบนั้นดูได้
โอ้ยตกไม่ได้กิน
ปีนหมอกอะ
ยัดยัดไว้กินแบบนั้น
ยันตกไม่ได้กิน เออลองเฮ็ดสั้นๆเบิ่งนะอันนั้นก่อน
ก็อยากว่าอยู่น้องนาง
รีบไปตามข้างหลังก็ได้อยี่บนนั้นนะฮะบนเสาฮะมันสิเนี่ยบ่เสาผู้
อ๋อ ตอนนี้น้องนาง
คะแนน
เสาแถวหลังคือเก่ากันมานี่ก็
อ่าได้อยู่เนาะทุกคนเนาะได้อยู่เพิ่นว่ามาตูจะปาดบางนาวท่าเพิ่น
ได้อยู่แปลว่าได้แหละตับมะเขือกระเทียมให้มุนๆ
โอ้บางนาวตัวนี้น้ำลาย
เข้าใจกันจะซีมกัน
รักซีมหรอบอกข้าวบอกมาวันนี้เขาจะตำ
ง่อย
ผักเพชรเพิดแล้วแล้วเนาะเขาจะเอากะปิลง เอาแต่กะปิมันเอาไปตอบงงำ
เอาลงน้ำก็ได้น้ำหัว
ว้าว เอายั่ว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 มันเสียงขวงเลย
อันนี้ยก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 ว่ะพี่
ยั่วมันนะป้ามันคือดำๆเนาะ
เสร็จทุกคนอ่า
อ่า
โอ้โอ้
สิ้นกัน
น้องนางทำอะไรเนี่ย
คน
น้องนางมักนาว
มามัน
เอา
ลงมาน้องนาง
มังนาวใส่แต่บาทนี้
โดย
โอ้นี่มีขั้นตอนการบีบมังนาวเลยเด้อ
ลงเลย
เป็นไงน้องนางคือซีทาซีทาถ้ายังไม่ทันได้กินกันเลย
มันคือสิแบบฟ้า
ถอกน้ำลงเลย
อืมเอามังนาวลงก่อน อ่ะ
อ่ะเพื่อนคนเด้อเอามันก่อน
อ๋อ
คลนคลนคลนไปคลนมาปั๊บสิตา
น้องนางเอาตามมันเดี๋ยวนี้
เอาอีกหน่อยนึงเนาะ
ถอกอีกรส
พอแล้ว
พอแล้วติบ
น้ำปลา
เอาเอาน้ำป่าอีกบ่นี่
ถูมันดู
อืมแนวมัน
น้ำปลาเนาะหน่อยนึงเนาะหน่อยนึงจ้ะ
ให้มันมีกลิ่นหน่อยหนึ่ง
อืมมันมีกินหน่อยนึงจ้ะ
โอ้ อ๋อ
มันเอาซีมบาทนี่
เดี๋ยวยังทีเด็ด
เอาชิมก่อนนะ
ยังทีเด็ดนะ
ใจร้อนทุกคน
มันจะเคนนี่ทีเด็ด
อ๋อ
ลุง
กระแห้ง
กุ้งแห้ง
ลงไปเบิดเลย โอ้ยมีฝานั่น
ก็ไว้ห้อยข้างหน้าข้างใน
มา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 แพ็คอะไรหน่อยค่ะ
อืม อ่ะซีม
เอาอย่างซีมดี
มะนาวไม่พอผมว่านะ
อ่าปัดอีกเหรอ
ปัดไปหาเลย
อืมซีมก็พัก
อ๋อ
ไม่ปะ
เพราะว่าบ่มันมันบ่เสมอกันไฟมันบ่แห้ง
แบบพลิกไปพลิกมานะเอา
อ่ะบัดนี้เราก็ได้ต่ำแจ่วของพวกเราแล้วแล้วเราจะทอกแล้วนะจ๊ะ
โอ้ยแต่เขาห่วงไม่ห่วง
ทอกมันไก่ด้วยนะโอ้
โอ้โอ้
ว่าไม่นยังได้พกมันหนัก ตื่นแล้วนะโหแล้วนะ
อ่ะน้องนาง
นะมักเฟืองมักเฟืองกับ
ปลาของเราก็ใกล้สิสุกคือกันเนาะ
มักเพชรมันวาวใส่ทั้งหน้าเนาะไผไผทื่อไผคุ้ยทื่อกะถือว่าโชคดีไป
แม่เนาะ
มีเฮง
หนึ่งในนั้นกับน้องนางโชคดีแล้วมื้อนี้ ว้าวปลาละ
ต้องสุกต้องสุกวาย
สุกแล้วบ่ป่าเหี่ยวแล้วได้นี่
ปลาทูยังเนี่ยนี่
อันนี้ปลาทูหยัง
เอา
จาก
ปลาทูทะเล
หูตะวันอยู่ทะเลนะทุกคนเนาะ
แม่น
มวยปลาทูอ่าวะนี่บ่แม่นติ
ปลาทูอ่ะ
อะไร
อ่ะคือซีเมนต์ซุปตัวเดียวแล้วทุกคนเนาะ
เอาอย่าง
ปลาทูนานะ
ซุปตัวเดียวก็เริ่มเลยดีกว่า
มาเอากินข้าวเอา
อ้าวกล่องข้าวน้อยค่ะแม่ว้าย
ป้าอดีจะไม่เสียงนี่
เพิ่น อันนี้แม่นเข้าให้แม่นบอก
แม่งก็ให้มาจะให้เขาได้
เขาให้
เขาให้ทุกคน
น้ำตา
มันจะแดงแบบนี้เนาะ
อ่าเขาให้ อันนี้เขาเฮ็ดอยู่อันเทิงให้นะเทิงผู้นะทุกคนเนาะบ่แม่นอันเฮ็ดอยู่อันพื้นเพียง
บ่แม่นเฮ็ดอยู่ใบหน้าว่าให้แม่นหยังวะ เอาเอาตั้งเทิงตั้งเทิง
อ๋อ แล้วก็สีหอมๆไหมทุกคน
มาบัดนี้อาหารของเฮากะสุกแล้วเนาะปลากับปิ้งไปน้ำกินไปน้ำซ่าแล้วก็มีผัก นี่มีหมากซาเวอร์ผักลวกซาเวอร์แม่นบ่
เซเวอร์
ซูเวอร์
ผักซาเวอร์
ซูเวอร์
อ้าว มะเขือ อ่าผักกาดส้มหน่อไม้เนี่ยแล้วก็มีเลยกะไข่สะอมไข่ทอดสะอม
ทอดไข่ใส่สะอมทุกคน
อืมโอ้ยเราจืดมาเอากินก่อนไอ้ตายซะมาได้กินมาได้
เอาเลย
มาเด้อทุกคนกินน้ำกัน
เขาให้
เขาให้
ให้ก่อนนะ
ให้
อืม
กินแล้วให้ กินแล้วต้องให้บ่อยากลองกินมึงด้วยกินแล้วจะให้
ให้ก่อนยังกิน
นี่กล้วยกะปิโอ้ย อืม
เป็นไงน้องนาง
อืมชุบ
ก็ตายข้าวเหนียวจ้ำ
หวานค่ะขนาดมา เบิ้งไข่เบิ้ง
อืมอันนี้ก็ตั้งใจปิ้งปลานะทุกคน
อืมทุกคนก็หวาน
ได้จะสุด
ข้าวเดียวเท่านั้นเนาะ
การเสร็จกล้องเอง
เบิ้งยิมเบิ้ง
อันคอซิมอันทอดไข่ก็เนาะ
อืม
เออเพราะว่าอันใต้เป็นคนทอดเองก็เลยซิม
อืมแล้วทุกคนกินกันเบิ้งเฮาสิมาไงอยู่พี่ส่งไอ้น้องเฮา
อืม
ปลาทูปลาทูหยังปลาทูทะเล
เห็นปะ
ปลาทูตลาด
ก็เดียว
อืม
อืมกำลังเนาะ
เค็ม
ใส่จำหลายพวกเข้ม
โอ้ยเซมันบ่
นี่ทุกคน
แซ่บ
ป้าเข่าเดียวเลยกับสีเข่าทุกคน
เนาะเขาให้มันสิเป็นแบบนี้ด้วยเพราะว่ามันมันไก่น้ำอะนะ
แม่ อืม
อืมป่าขอบใจ FC เด้อที่ฝาก
ป๋า
ทุกคนตู้คอยเนี้ยใช้มือเลยถอดไข่
ต่ำ
นี่
มาให้พวกเราได้กินเนาะ
จำอีกก่อน เอาอีกแล้วตากล้องเอาอีกแล้ว จับจุดอีกแล้ว อืม
นี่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 
แท้
อ๋อฮ้อนมันเป็นอย่างดอก
อืมน้องนางใจดีทุกคน
นี่ปลาทู
จะดีขึ้นหน้าตาเพิ่นว่า
อ้าว
ทางน้องนางมากลางปัก
กองปลาโค
ข้างปักเพื่อ
แซ่บเนาะแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ
บ่บ่เสียเพิ่นสิมากิน
ก็เซฟแล้วเนาะเข้าเดียวเนาะเนาะ
อันสวนมะเขือในกว่าเนี่ยอืม
มะเขือเนาะ
อืม
แม่น
มะเขืออ่อนๆ
แม่นเออมะเขืออ่อนๆเลยทุกคนแม่น
อ๋อ มันมีแมง
ตู้สองผักกาดส้มมึง
มะเขือมะเขือมีแม่มะเขือปลอดสารพิษค่ะวะว้าวเอง
เขาบ่ได้ใช้ยา
อืม เขาไม่ใช่ยา
แมงมันเข้าได้เดะ
แม่นปกติต้องกัดพริกนำแห
บ่ส่วนหลายก็เป็นของปลอดสารพิษมะเขือ
ไม่ตายชีวิต
มันปลูกง่าย
บอกอันบอกทางอันอะไรเห็นไหม
บ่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  บ่เออ
เออน้องนาง ถ้ากินก็ยังงามเนาะ
อืม
มื้อหน้าสวยอีกเด้อ
พอจะได้มากินน้ำอีก
ไปตายดิกันมุเฮ็ดบ่
แต่ก็จะคุยบ่ก็จะคุยอันตอนเห็นมีกุ้ง
อืม เห็นไหม
เด็กกุ้ง เห็นตำกุ้ง
ไม่ได้ว่ากินป่า
กุ้งกับมะเฟือง
กึ๋ง
อืมป่าเนี่ยพัดว่า
บอยช่วงนี้เพิ่นก็มีเพิ่นให้มีหลายกว่าเฮาอืมเพิ่นค่ะ
เออพัดว่า อืม
นะแล้วทุกคน
ปิ้งป่าค่ะไม่ได้กินป่าเขาไปตายวะอืม
ชิ้นปากอยากหวานๆเนาะมันบอก
อืม
ปลาสด
อืมแม่งปากสดๆอืม
ตักออกมาจากทะเล ใช้มือเลยเด้อทุกคน ชิมหลายไม่ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวมาเค็มนะ
อืมคนปลาแห้ง โอ้ <laughs> ตากล้องตากล้องกันเงียบๆนะทุกคนปลาแห้ง
อืมยังไงกินมันครบไปทุกอันแล้วคุณวะ
กินปลา
อืม
อยู่ลาวเฮาเนาะมันถือบ่แม่นบ่คันกินบ่ครบเบิดทุกจานเลยมันสิมันสิ
มันสิเป็นอะไร
มันสิเป็นหยัง
บ่ฮู้เลย
นะ
มันสิบ่อิ่ม
เออแม่นละมันสิบ่อิ่ม
เอาบัดนี้ พวกเราขอตัวพวกเราสามคนเนาะต้องขอตัวกินข้าวกันด้วยทุกคน มากินน้ำกันถ้ากินบ่ได้พวกเราสิกินเพื่อ
แม่
อืมก่อน ก่อนลากันไปกาฝากส่งให้น้องเพื่อนพักส่องได้เลย
สองอ้ายน้องสาวลาวคำม่วนเด้อทุกคน
ดูเข้าไปติดตามรับชมได้ทุกคนเด้อ ทางช่องสองไอ้น้องสาราขมวดส้มช่องน้องนาแล้วก็มาส้มช่องอันของสองไอ้น้องสาราขมวดเท่านี้เด้อ
นั่นแล้ว
FC น้องนางไปหา FC อันโซไอ้น้องก็ได้ ไปหาโซไอ้น้องเบิดก็ได้ไปไปแม่มา
บอกพาไปเบิร์ดเนาะอ่าก่อนจากกันไปก็ต้องขอบใจ FC อีกเทื่อนึงเนาะที่ฝาก
โดย
เงินเนาะทักใจดีฝากเงินมาให้พวกเรา
แล้วก็ผัก
ได้กินอาหารดีๆ แบบนี้
โดยแล้วก็ทางผักกะปิมาให้พร้อมนะทุกคนเนาะนี่
อืมผักกะปิมาให้พร้อมเดี๋ยวพี่จะแกะเนาะ
โดยแม่น
คลิปนี้พวกเราต้องขอต้องขอจบไปก่อนทุกคน ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจพวกเราเด้อ แล้วก็ฝากไปติดตามส่งให้น้องสาวลาวเพื่อนแน่สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะทุกคน
โดย
ขอบใจ บ๊ายบาย
ปีนี้แซ่บใจเนาะ
อืม อีกแล้ว อีกแล้ว